โอเคนะครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ วันนี้นะครับจะมารีวิว Pubg New State นะครับ เกมนี้ยังเป็นตัวทดลองเบต้าอยู่นะครับ เรื่องแรกนะครับผมขอพูดก่อนเลยนะครับ จะเป็นเรื่องของการเข้าเกมนะครับ ถ้าเกิดว่าใครเข้าเกมนะครับ แล้วมันเด้งเป็นอย่างนี้นะครับ ให้ทุกคนกดออกมานะครับ แล้วกดไปที่ตั้งค่านะครับ ให้เรามาที่ระบบนะครับ ตัวเลือกสำหรับนักพัฒนาซอฟต์แวร์นะครับ ให้เรากดปิดนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปลองเข้าเกมกันใหม่อีกรอบนะครับ โอเคนะครับ คือตอนนี้เข้าได้แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปรีวิวนะครับ รวมถึงสเปคนะครับ หน้าเริ่มเกมนะครับ เกมมีภาษาไทยนะครับ ทางขวาบนนะครับ สามารถกดเลือกภาษาได้นะครับ วิธีการลงชื่อเข้าเล่นนะครับ สามารถลงด้วย Google ได้นะครับ หรืออันที่สองนะครับลงทะเบียนด่วนได้นะครับ
Okay.
เดี๋ยวผมจะกดอันที่สองให้ดูนะครับ อ่าโอเคนะครับ ได้แล้วนะครับ
Wow.
โอเคนะครับ พอกดเริ่มเกมเข้ามาแล้วใช่ไหมครับ มันจะให้เลือกเซิร์ฟเวอร์นะครับ ตอนนี้ก็มีเซิร์ฟเวอร์เดียวนะครับ ที่เปิดให้ทดลองนะครับ อ่า ตอนนี้อยู่ในส่วนของการตั้งชื่อการสร้างตัวละครนะครับ จากนั้นนะครับ ส่วนตัวละครครับ สามารถปรับสีผิวได้นะครับ ทรงผมนะครับ สามารถเลือกสีผมได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเลือกเป็นแบบนี้นะครับ โอเคนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้อยู่ในตัวเกมแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของการตั้งค่าก่อนเลยนะครับ อย่างแรกนะครับก็คือพื้นฐานครับ เป็นส่วนของบัญชีของเรานะครับ ภาษาก็เปลี่ยนในเกมได้นะครับ เอฟเฟกต์พิเศษนะครับ สีเมื่อโดนยิงนะครับ ผมก็เลือกสีแดงไว้นะครับ ส่วนเอฟเฟกต์ damage นะครับ เลือกได้สองสีนะครับ ผมเลือกสีแดงนะครับ gameplay นะครับ ปรับตามที่ให้มาเลยนะครับ ปรับตามที่ให้มาผมคิดว่าดีที่สุดนะครับ ส่วนของการควบคุมนะครับ
Okay.
เลือกได้ การเคลื่อนที่นะครับ ปุ่มคงที่นะครับ อันนี้คือปุ่มลอยนะครับ สามารถเลือกปุ่มเลื่อนปุ่มไปมาได้นะครับ เล่นเอาตามที่ถนัดนะครับ ส่วนผมตั้งไว้เป็นสามนิ้วนะครับ เพราะผมเล่นสามนิ้วนะครับ
Wow.
อ่า โอเค ทีนี้เราเลื่อนลงมานะครับ ด้านล่างนะครับ ปุ่มกระโดดนะครับ ตั้งเป็นค่าเริ่มต้นนะครับ มันจะใช้ปุ่มเดียวนะครับ ในการกระโดด ในการปีนนะครับ เอี้ยวตัวนะครับ ถ้าไม่มีก็คือไม่มีเอี้ยวนะครับ ส่วนแบ่งนะครับ มันจะเป็นปุ่มกดเอี้ยวตัวนะครับ ก็เหมือนแตะและเอี้ยวนะครับ ส่วนการปัดนะครับ มันจะเป็นแบบเลื่อนปัด แต่ผมแนะนำว่าให้แบ่งนะครับ จะใช้ได้ง่ายกว่านะครับ เอี้ยวและเล็งศูนย์เล็งนะครับ ก็คือเอี้ยวแล้วซูมนะครับ ส่วนนั่งยองๆนะครับ มันจะมีค่าเริ่มต้นกับแยกนะครับ เราตั้งเป็นค่าเริ่มต้นครับ หมุนกล้องแล้วซูมนะครับ คือพอเราเล็งใช่ไหมครับ เราสามารถกดไอ้ปุ่มซูมนั้นเลื่อนไปมาได้นะครับ ส่วนของการตั้งค่าการควบคุมพาหนะนะครับ ผมก็จะตั้งไว้แบบเดิมนะครับ ความไวนะครับ
Okay.
ปรับเองได้ทุกอย่างเลยนะครับ อย่างที่บอกนะครับ เกมนี้มีไจโรสโคปนะครับ สามารถปรับได้นะครับ การเก็บนะครับ เลือกได้นะครับ เก็บ med kit เท่าไหร่ เก็บยาเท่าไหร่นะครับ
Wow!
กราฟิกนะครับ อันแรกนะครับ frame rate นะครับ มันจะมีต่ำปานกลางสูงแล้วก็สูงมากนะครับ ให้เราตั้งเป็นสูงมากไว้นะครับ เพราะว่ามันจะทำให้ลื่นนะครับ ส่วนคุณภาพกราฟิกนะครับ โทรศัพท์ผมตั้งได้แค่สูงนะครับ ปานกลางแล้วก็กลางนะ กลางคือต่ำสุดนะครับ คลิปนี้ผมจะเล่นให้ดูนะครับ ทั้งกลางปานกลางแล้วก็สูงนะครับ อ่าโอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปลองเล่นให้ดูนะครับ ผมจะเล่นเดี่ยวนะครับ ไปคนเดียวดีกว่านะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้มาอยู่ในส่วนของหน้าเริ่มเกมแล้วนะครับ ตอนนี้ผมปรับกราฟิกต่ำอยู่นะครับ สังเกตว่ามันจะลื่นเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดมีอาการหน่วงมีอะไรอย่างนี้ เป็น ping นะครับ ผมใช้เน็ตมือถือนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะลองปรับสูงสุดให้ดูบ้างนะครับ โอเคนะครับ นี่คือกราฟิกสูงสุดนะครับ คือก็ยังลื่นนะครับ โทรศัพท์ผมไม่แรงนะครับ แต่ก็ยังลื่นนะครับ มือถือสเปคต่ำน่าจะเล่นได้ชิวๆเลยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราลงกลางเมืองเลยแล้วกันนะครับ จะได้เจอคนนะครับ อันนี้คือภาพสูงนะครับ คือตอนโดดร่มก็ยังลื่นนะครับ มีชื่อเมืองบอกนี่ค่อนข้างสวยเลยนะครับ อ่า ส่วนใครที่จะโหลดเกมนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างคลิปนะครับ ผมโหลดมาจากแท็บแท็บนะครับ เพราะว่าโหลดใน Play Store ไทยไม่ได้นะครับ โอเคนะครับ ในส่วนของการซูมก่อนนะครับ เป็นเหมือนในคอมเลยนะครับ จะมีการเหมือน delay นะครับนี่ครับ มันจะค่อยๆซูมเข้านะ มันจะไม่จึกเลยนะครับ จะเหมือนในคอมเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวไปลองขับรถให้ดูนะครับ เนี่ยนะครับ คือภาพสูงนะครับ คือภาพก็ไม่ได้สวยนะ เมื่อกี้คือภาพต่ำนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวลองปรับสูงให้ดูนะครับ ภาพต่ำเมื่อกี้คือลื่นเลยนะ โอเค อันหน้า อันนี้คือภาพสูงนะครับ ภาพก็จะสวยขึ้นมาทันทีเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวลองขับให้ดูนะครับ ว่าจะกระตุกไหมนะครับ ปรับ เอฟ พี พี ได้นะครับ อย่าเลยนะครับ ขับไม่ได้นะครับ เวียนหัว เดี๋ยวเราไปขับหาคนกันก่อนนะครับ โอเคนะครับ ขับมาได้สักระยะหนึ่งคือยังไม่เจอคนเลยนะครับ โอเคเจอคนแล้วนะครับ น่าจะเป็นบอทนะครับ เอาลงรถยังไง อ๋อ โอเคนะครับ เดี๋ยวจะลองให้ดูนะ คือเกมนี้ไม่มีล็อกเป้านะครับ เป็นการควบคุมเองล้วนๆเลยนะครับ โอเคนะครับ ยิงก็ยากหน่อยนะครับ เป็น เอ เค นะครับ ว้าโอเคตายนะ ปรับภาพสูงก็ลื่นนะครับ สังเกตเมื่อกี้นะครับ คือมันไม่ได้ลื่นขนาดนั้น แต่เล่นได้ไม่ขัดใจเลยนะครับ
Okay.
โอเค สำหรับสเปคต่ำนี่น่าจะว้าวกันอยู่นะครับ เดี๋ยวลองเปลี่ยนเป็นมินิดูนะครับ สายเคาะ คือที่ ที่เห็นผมยิงไม่โดน ผมไม่ได้กากนะครับ คือผมไม่ได้ปรับความไวนะครับ เออ เดี๋ยวใครจะหาว่าผมกากนะครับ ผมไม่กากนะครับ นี่ครับ ตอนซูมมันก็จะ ดีเลย์ดีเลย์นะครับ โอเค เดี๋ยวหาคนกันต่อนะครับ เออ แล้วก็ในส่วนของรูปตังนะครับ คือมันสามารถซื้อของได้นะ ซื้อพวกกระสุน พวก flare gun ได้นะครับ มีซื้อให้ซื้อโดรนด้วยนะครับ โอเคนะครับ แต่ตอนนี้จะยังไม่เจาะลึกเรื่องนี้นะครับ เดี๋ยวตอนนี้รีวิว gameplay ให้ดูก่อนนะครับ
Okay.
โอ้โห รถช้ามากเลยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมขับไปกลางวงนะครับ ตอนนี้เจอคนนะครับ เดี๋ยวหาที่เล่นกันนะครับ อุ้ย อุ้ยแม่นด้วย เดี๋ยว เดี๋ยวเจอ ไหนอยู่ไหน โหมองยากนะครับ คูณสามด้วยนะครับ
No, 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 no.
โอ้โห เล่น อุ้ย โอ้โห คือคนละตัวนะครับ ไปเล็งอีกตัวหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ มือถือสเปคต่ำนะครับ ปรับสุดแล้วมันเป็นยังไงนะครับ มันยังเล่นได้ไหม มันยังลื่นหรือเปล่านะครับ
Okay.
ส่วนใครที่อยากเล่นเกมนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดติดตามด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ